ดูเหมือนว่าเลนี่ โยโร่กองหลังดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้ประเดิมสนามเกมแรกในนัดที่รูเบน อโมริมกุนซือใหม่จะคุมทีมลงสนามหลังจากที่ลิซานโดร มาร์ติเนซเจ็บซ้ำอีกครั้ง โยโร่ซึ่งย้ายมาจากลินช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมในเกมทางการเลยเพราะเจอปัญหากระดูกเท้าแตกในเกมอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอล แต่ตอนนี้เขากลับมาลงซ้อมได้แล้วและเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเจ้าตัวได้มีโอกาสเจอกับอโมริมครั้งแรกที่สนามซ้อมแคริงตันรวมกับกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ติดทีมชาติ ตามรายงานล่าสุดโยโรมีโอกาสสูงที่จะได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนอิปสวิชในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะเป็นเกมแรกที่อโมริมคุมทีมข้างสนามหลังมาร์ติเนสต้องถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาเนื่องจากเจ็บสะโพกแม้ก่อนหน้านั้นเขาจะลงเล่นเต็มเกมในแมตช์ชนะเลสเตอร์ 3-0 ได้ก็ตาม อย่างไรก็ตามดีสปอร์ตรายงานว่าผลการสแกนยืนยันว่ามาร์ติเนสมีปัญหาที่สะโพกโดยมีวิดีโอเผยให้เห็นว่าเขาต้องให้เพื่อนร่วมทีมช่วยบีบนวดสะโพกระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องเดินทางไปทีมชาติก่อนจะตัดสินใจถอนตัวในที่สุด ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ามาร์ติเนสจะต้องพักนานแค่ไหนแต่ที่แน่นอนคือฤดูกาลนี้เขาดูมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 กับแมนยูไนเต็ด แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ